สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าตอนบนของประเทศไทยยังคงมีอากาศเย็นโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานในขณะที่ภาคใต้นะคะ ยังคงมีแนวโน้มฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมที่พัดผ่านพื้นที่ตอนล่างของภาคค่ะ
สำหรับร่องมรสุมในระยะนี้กำลังค่อนข้างแรงค่ะพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนัก จังหวัดกระทบฝนตกหนักวันนี้คือประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาและจังหวัดภูเก็ต
เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศในแต่ละภาคกันนะคะ
ภาคเหนืออุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคอีสานอุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางอุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนตกร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสทะเลอ่าวไทยมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรภาคใต้มีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่และตกหนักอุณหภูมิอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรอันดามันบางแห่งมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ราวๆ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะผู้ที่ออกในพื้นที่โล่งแจ้งระวังอากาศร้อนกระทบสุขภาพส่วนพรุ่งนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ สำหรับปลายเดือนตุลาคมนี้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานกับมีฝนเล็กน้อยส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นบางพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากคาดหมายเดือนธันวาคมนี้อากาศจะหนาวมากที่สุดของปี
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ